สวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินจัดสรรนะครับเป็นแปลงเล็กๆนะครับ มีอยู่หนึ่งแปลงนะครับเป็นที่ดินจัดสรรเดิมนะครับ เป็นที่ดินที่หลุดจำนองนะครับจากกรมบังคับคดีนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณทางแยกเข้าไปยังแปลงที่ดินนะครับแปลงที่ดินของเรานะครับจะอยู่บริเวณ ด้านหน้ารถของเรานะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองปลือตำบลงิ้วอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบตารางวานะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางซอยนะครับเข้าไป จนถึงหน้ารถของเรานะครับ ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักบริเวณนี้นะครับไปประมาณ เจ็ดสิบเมตรนะครับ ด้านในนะครับตรงเข้าไปจะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับ มีไฟฟ้าประปานะครับอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ด้านนี้นะครับตรงไปจะเป็นถนนลาดยางเส้นหลักนะครับทางหลวงชนบทหมายเลขสองศูนย์เจ็ดสองนะครับ เส้นเชื่อมระหว่างตำบลงิ้ว กับตำบลตะขบของอำเภอปักธงชัยนะครับห่างจากแปลงของเราไปประมาณ เก้าร้อยเมตรนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนเส้นหลักนะครับ เส้นราชสีมาปักธงชัยนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับเข้ามาประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับ แนวเขตของแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ดินของเรานะครับจะเป็น ที่ไร่นะครับอยู่สูงระดับเดียวกับถนนนะครับไม่ต้องถมดิน เหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้ทำกำไรได้นะครับพื้นที่บริเวณนี้ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยยี่สิบเก้าเมตรนะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศใต้นะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับมีเสาคอนกรีตปักไว้ ทั้งสี่หลักเลยนะครับ ด้านในตรงไปนะครับจะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับดูภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับ มีไฟฟ้ามีประปานะครับ ท่านใดที่ต้องการมาสร้างบ้านสวนนะครับหรือซื้อเก็บไว้ทำกำไรนะครับ แปลงนี้สามารถทำได้นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับแปลงของเราจะอยู่ บริเวณเสาคอนกรีตนี้ครับ ไปจนถึงเสาที่อยู่ด้านหน้ารถของเรานะครับ หน้ากว้างสิบหกเมตรนะครับยาวลงไปจนถึงท้ายแปลงยี่สิบแปดเมตรนะครับ จะมีเสาลักษณะเดียวกันนะครับปักไว้นะครับ ตรงไปอีกยี่สิบแปดเมตรนะครับที่ดินของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้ามาทางทิศใต้นะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับดูภาพถ่ายมุมสูงประกอบได้นะครับ เป็นที่จัดสรรเดิมนะครับมีอยู่ หลายร้อยแปลงนะครับของเรามีแปลงเดียวนะครับเป็นที่ที่หลุดจำนองจากกรมบังคับคดี ต้องการขายยกแปลงนะครับ ในราคาถูกๆนะครับขายในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับ ราคานี้นะครับทางเจ้าของที่ดินออกค่าใช้จ่ายนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับค่าภาษีออกให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับจุดสิ้นสุดของเราจะมาอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงไปอีกยี่สิบแปดเมตรนะครับหน้ากว้าง สิบหกเมตรนะครับ อยู่ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอปักธงชัยนะครับตลาดสดเทศบาลปักธงชัย มาประมาณ สิบกิโลเมตรนะครับโรงพยาบาลปักธงชัยก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปสิบสองกิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้เป็นที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเหมาะสำหรับ เก็บไว้นะครับทำกำไรนะครับเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานได้นะครับอยู่ติดกับถนนลาดยาง เป็นถนนลาดยางในโครงการนะครับถนนกว้างประมาณ แปดเมตรนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ